สวัสดีค่ะ หนูชื่อนุกเกอร์ อาศัยอยู่กับแม่ ชุมชนของหนูส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกร และปีนี้ชุมชนของเรามีโครงการเพาะปลูกเห็ดฟาง แม่ของหนูก็ได้เข้าร่วมโครงการนั้นด้วย หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ของหนูจะทำไปเพื่ออะไร ในเมื่อรายได้ก็ได้แค่นิดเดียว
แม่เจ้าสิไปเฮ็ดเห็ดนำเขาเจ้าอยู่บ่มื้อนี้
ไปตั่วลูก เราเป็นสมาชิกของเพิ่น
จักสิไปเฮ็ดหยังล่ะ ละเมื่อยถิ้มซื่อซื่อไผอยากเฮ็ดก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดไปเถอะแหม
ถ้าเราบ่ไป ผู้ใดสิไปไปพัฒนาชุมชนของเราล่ะลูก
ฮัลโหลจ้า
เก้อแม่มึงเป็นลม
ฮะ อิหยังเกาะจ้า
แม่มึงเป็นลมฟ้าวมาฟ้าวมา
จ้าจ้าจ้า เห็นบ่บัดทีนี้จักสิไปเฮ็ดหยัง แต่ละมื้อแดดร้อนก็ร้อน
เป็นจั่งใดอาการไข้เป็นวินเป็นเวียน ไข้แล้วไป คันบ่มีเงินรักษาไปเอาโครงการปลูกเห็ดเราพู้นเด้อ
จ้า
แม่ มื้อแลงแม่บ่ต้องไปโรงเห็ดนำเขาเจ้าเด้อ
บ่ไปสิได้เงินไสล่ะลูกไปโรงเรียน
เดี๋ยวมื้อแลงเก้อสิไปแทนแม่เอง
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านบงเหนือของเฮาและกลุ่มสมาชิกปลูกเห็ดของเฮาสู่ผู้สุคนล่ะค่ะ ค่ะรู้สึกว่าปีนี้โครงการปลูกเห็ดของเฮาก็จะได้ผลผลิตอ่าผลผลิตเฮาได้หลายขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะคะ ค่ะเฮาก็ได้เอานำออกจำหน่ายก็เงินจำนวนนี้เฮาก็สามารถมาซอยเฮาอ่าลดรายจ่ายในครัวเรือนเพิ่มรายได้ให้เฮาอีก และผู้ใดขาดเกินอีหยังว่าว่าเรื่องเงินเรื่องหยังเฮาก็สามารถยืมเงินจากในกลุ่มเฮานี่ไปใช้จ่าย อ่าในครัวเรือนแบบเฮ็ดให้เฮาเป็นความพออยู่พอกินความพอเพียงและก็เศรษฐกิจพอเพียง และเฮาสมาชิกชุมชนอ่ากลุ่มปลูกเห็ดของเฮา ก็จะเดินตามรอยพ่อของเฮาไปตลอดค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ แม่มีหนังสือมาไว้ให้ลูกเพื่อจะได้ให้ลูกศึกษาอ่านแล้วก็ภายภาคหน้าเพื่อจะได้มาพัฒนาชุมชนของเฮาให้ดีขึ้น
ขอบคุณจ้ะแม่ผู้ใหญ่
จ้า
ศาสตร์ของพระราชาเป็นองค์ความรู้ที่เกิดจาก
พ่ออดทนตรากตรำเพื่อเรามานาน
ความรัก และความห่วงใยที่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไม่เคยเห็นสักวันที่พ่อเคยท้อใจ
บรมนาถบพิตร ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยทุกคน ทรงมุ่งเน้นความพออยู่ พอกิน
เพื่อให้ลูกทุกคน
และปูพื้นฐานไว้สำหรับการกินดีอยู่ดี
กินอิ่มนอนหลับสบายเป็นสุขใจ
ต่อไปในอนาคต อีกทั้งมุ่งไปสู่วิถีการพัฒนาแบบยั่งยืน
ยังเพียงและพอ สิ่งที่พ่อฝันแม้ว่ามันไม่ง่ายได้แต่ลูกภูมิใจ ที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อ จะตั้งใจทำความดีคนดีต้องไม่ท้อ คำของพ่อ ยังก้องอยู่ในหัวใจ จะเป็นลูกไม้ ที่ หล่นไม่ไกลต้น จะเชื่อในผลของการทำดี ไม่เสื่อมคลาย เป็นลูกที่ดี ของพ่อตลอดไป ถ้าแม่ยังมีลมหายใจ ไม่มีวันไหนไม่ทำความดี